คูณสามไป โอ้โห โอ้โห คูณสิบแปดไอ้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  โอ้ยแป๊บนึง ไอ้บ้า ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที ยาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุด คอมเมนต์นะ วันนี้พิเศษ คือลุงอะ มาทั้งครอบครัวเว้ย คือเกมเนี้ยมันชนะอยู่ใช่ไหม โชคลาภแห่งคเนศ เดี๋ยวเราจะเอาโชคลาภแห่งคเนศเนี่ย ไปสู้กับเกมอะไรไม่รู้ แต่คนที่จะมาสู้เป็นหลานของลุงเอง เออ แล้วเดี๋ยวจะเอามา battle กันในคลิป แต่ว่าคนพากย์คนละคนกันนะ ของลุงจะเป็นโชคลาภแห่งคเนศ แล้วก็อีกเกมหนึ่งลุงไม่เห็นเว้ย เอ้ยตื่นเต้นตรงเนี้ย เออ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง มา ตอนนี้เราอยู่กับโชคลาภแห่งคเนศก่อน มาทำคะเนน <laughs> ทำคะเนนทำเงินให้ได้มากที่สุด แข่งกับ อีหลาน อีหลานตัวดี มันบอกว่ามันจะขอสู้ แต่คราวเนี้ยห้ามเห็นตัวเลข เออ โอ้โห พูดแล้วแบบพิเศษจริง คลิปนี้พิเศษมาก ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม คอมเมนต์ให้ลุงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเล่นเกมแบบนี้นะ ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์น นั่นหมายความว่าคุณจะ สามารถถอนเงินฝากเงินหนึ่งบาทได้สบายเลย ถ้าอยากเล่นใต้คลิปใต้คลิปนะครับ มีลิงก์กิจกรรมอยู่ ก็ไปร่วมกิจกรรมได้ แต่ถ้าเล่นเกมเลยใน ไลน์ครับ มันจะมีบอกว่า บอกอยู่ว่า ไลน์เพิ่มเพื่อนมาร่วมกิจกรรมกัน มา อุ้ยไม่รู้อ่ะไอหลานตัวดีเนี่ย มันจะเล่นยังไงไม่รู้ แต่มันบอกว่ากติกาคือ หนึ่งร้อยครั้ง หนึ่งร้อยครั้งเท่านั้น ใครได้เงินมากกว่ากันชนะ เฮ้ยคราวนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วนะ คือแบบเราเห็นเลขใช่ป่ะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วเว้ย มาดู ว่า ลุงอ่ะจะชนะหลานไหม คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม เดี๋ยวจะทะเลาะกันในคลิปนี่แหละ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับลุง ก็ทุนอยู่ที่แปดร้อยทั้งคู่เลย ยังไง ต้องกดเทอร์โบไหม ไม่กดแล้วกัน อืม อืม นี่เอ้ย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 ไม่แน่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  scatter scatter โอ้โหยังยังยังมีโอกาส
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สิบสามอีทียาจำหนูได้ไหมหนูเคยมาเล่นเกมนี้นานละตอนนั้น แต่ว่าตอนเนี้ยเรามา battle กับลุง ต้องเงียบไว้เพราะว่า
เฮ้ยโอ้ยไปแล้วนี่มาโอ้ตายแล้
เราสู้กับลุงเขา
ว
สู้ๆค่ะ มาหนูอยู่กับเกม Queen of Bounty เดี๋ยวจะทำการสู้กับลุงนะคะ
เฮ้ย หยิบเลยหยิบเลยบ้าเอ้ย
เห็นว่าลุงเล่นเกมโชคลาภคเนศใช่ไหมมาเจอนี่ นี่เลยนี่เลยเลยผู้หญิงเลยเป็นโจรสลัดเลยโจรสลัดหญิง
เออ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 สิบยังอยู่สิบยังอยู่เจอเจอ
มา สมชื่อหนูเนี่ย ปิดเสียงก่อน
เออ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 
เพราะว่ารู้สึกว่า ฝั่งลุงจะมีเสียง
สิบครั้งอะ
เพราะฉะนั้นหนูจะไม่เปิดเสียง
ไม่รู้จะมาทรงไหนวะ
มาไปเล่นเกมกันก็
ไม่ตื่นเต้นวะ แล้วดีอ่ะ
คูณแปดร้อยเท่ากัน
ไอ้นั่นอ่ะไอ้หลานอ่ะไอ้คนท้าชิงอ่ะ
หมุน หนึ่งร้อยครั้ง
มันไม่ต้อง
ซึ่ง หนูคง ต้องหมุน เอ่อเทอร์โบดีกว่า เผื่อจะโกงเห็นลุงบอกว่าอย่าอัดเกินสิบนาทีให้มันพอๆกันใกล้ๆกัน
มันไม่ต้องพูดไง <laughs> ไม่ต้องพูดโฆษณาไงไม่ต้องพูดโฆษณาไงโอ้เอาเปรียบสุดอ่ะ
หนูก็จะอัด ไม่เกินสิบนาที แต่
ไม่เคยเจอใครเอาเปรียบขนาดนี้มาก่อน
แต่ว่าด้วยมีแต่ว่านี่
บ้า ยังอยู่โอ้
ลุงอ่ะ เขาบอกว่าให้เล่นแค่หนึ่งร้อยครั้งใช่ปะ
ไอ้หลานไอ้หลานมึงไม่มีทางแล้ว
หนูไม่รู้อ่ะหนึ่งร้อยครั้งจะได้เท่าไหร่
มาแล้วกูหยุดไม่ได้แล้ว
ถ้ามันจบเร็วหนูจะโกง
รางวัลก้อนโตครับผม สามร้อยยี่สิบจุดห้า โอเค
ก็เงียบเลย อยากรู้จังลุงเขาได้เท่าไหร่ สงสัยไหม อืมน่าสงสัยอยู่นะ ลุงเขาได้เท่าไหร่โอ้ได้หกสิบคูณหนึ่งเหรอ
อื ม
โอ้ยเสียดาย ห้าหกสามสิบได้ปะ ออกตอนห้าก็ไม่ได้
ฮึบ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 
มาออกเลยตอนหนึ่ง อุ้ยลุง scatter ขอตะกอเร็วไง เราเล่นเร็วไงเน้นเร็ว โอ้โห
อืม
scatter เสียดายจังเล
อื มยาวยาวยาว
ย
ปล่อยไปก่อนโอ้โห อย่างนี้สบาย
มา มา ตอนนี้ลุงน่าจะ บ่นละบ่นเยอะละ แต่เราอย่าไปแคร์ค่ะ เราต้องสู้เขา ยังไง อันนี้เรียกว่าศึกศักดิ์ศรีจริงๆ
อืมบ้าบ้าบ้า บ้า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 แล้
ถ้าเราไม่ชนะ มีหวังต้องนอนนอกบ้านแน่ๆเลย
ว โอ้โห โอ้ยลุย พูดไงว่าพูดไม่ถูกไอ้หลานเอ้ยทำอะไรลุงไม่ได้แล้วลุงมานี่ครึ่งทางนะ
บังคับจัง เดี๋ยวเล่นเกมไง
นี่ครึ่งทางพันกว่าแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูแตกแน่
แล้ว scatter ออกขนาดนี้โอ้โห
ตีให้สลบเลย E กับ K เนี่ยคล้ายกันเลยนะ กลัวมองผิดจัง หนูเเร็ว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  เขาไปโกงให้ เดี๋ยวจะ บวกเพิ่มเออแอบหมุนแอบหมุนเขาบอกไม่เกินสิบนาที
เฮ้ยพันแล้ว
ก็ถ้ามันจบเร็ว
บอกเลยว่าพันแล้วนี่ครึ่งทางนะ
หมุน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 
ครึ่งทางพันหนึ่งแล้ว
ถ้าใครอยากเห็นสงครามภายในบ้านสิบสามวิทยา
โอ้โห มีแต่ได้กับได้ว่ะ
ก็
โอ้ย
ทักมานะ
เอ้ยจะให้หลานอีกเจ็ดแปดคนมาสู้นะ
ใต้คลิปมีไลน์อยู่ ทักมาในไลน์ มาสนุกด้วยกัน
ก็สู้ไม่ได้
มานะ
ตอนนี้ลุงชนะ
แต่ถ้าชอบเรารักเราก็ติดตามมาเลย
คือชนะสุดๆอ่ะ อย่าสั่นนะโอ้โหยังสั่นนะ
ก็สนุกแน่ๆ เฮ้ย อุ้ย
สั่นเฉย
ไม่ใช่
สั่นเฉยสั่นเฉยสั่นเฉย
เห็นเห็นขอบเห็นขอบ เห็นขอบเบาๆ
อ่ะมา อีกห้าสิบครั้ง <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอพักก่อนโฆษณาแป๊บหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วนะครับว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติด turn
ไม่นะ ไม่นะ ไม่หรอก อย่าเลยไม่ดีมาก
นั่นหมายความว่าหนึ่งบาทฝากเข้าถอนออกได้
เฮ้ย บ้าจริง
สบายๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันอีกห้าสิบครั้งถ้าอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่นะเพิ่มเพื่อนมาในไลน์นะครับ
มามาเร็วเร็วเร็วสามนาทีทัน
แล้วก็ใต้คลิปเหมือนกันมีลิงก์กิจกรรมอยู่เข้ามานะครับในกลุ่มกิจกรรมในนั้นนะมาคุยกับลุงแบบ Exclusive ได้เลย
ทัน ทันทันแหละ ถ้าได้แค่นี้ไม่ได้หนูแพ้ลง มัน น่าจะได้สักพันสองอะใช่ปะ
โอเค มา ห้าสี่สามสองหนึ่งอีกห้าสิบครั้งสุดท้าย
ไม่น่าจะเกินแล้วหรอก ได้หรือยังดีกว่าเนี่ยผ่านมาสี่นาที
ไอ้หลานคนไหนจะมาสู้ลุง
ดีไม่ดีตอนนี้ปวดหัวอยู่
ปัตตะตะปะตะฮ่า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 
เราจะได้ก็นู่นอ่ะเกือบสิบนาที
ใครมันจะมาสู้เอาจริง แม่งไม่ง่ายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้า
ใครจะชนะลุงอ่ะสามอีทีหยาด มันไม่ง่าย
เรียบร้อย
ถ้ามันง่ายนะ <laughs> ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เอาไหนดีคะ อ่า ยี่สิบแล้วกันเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจตัวเองหรือสิบหรือห้าโอ้จะได้แบบคูณหก
ฮึบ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 
ดีเลย ยี่สิบแล้วกัน
อุ้ยสาม
เอ้ยเอ้า
เมื่อกี้ไม่ไม่เข้าเหรอโอ้โหจะได้ป่ะ
ยี่สิบก่อน ขอเยอะๆเน้นจำนวนแล้วกัน
scatter โอ้โหเนี่ยถ้า scatter โชว์สักทีนะ
เอาเลย
เอ๊ะหรือเราจะโกงหลานดีวะ
ตัวคูณน้อยเนี่ย
เออ
สมมติคูณเยอะแต่ไม่ออก
มันเราบอกให้มันหมุนร้อยครั้งใช่ป่ะ
มันก็ไม่มีประโยชน์ไงเพราะฉะนั้น
แต่เราหมุนไม่จริง เราหมุนแค่แบบ
ก็ต้องตัวคูณน้อยๆนี่แหละ
สองร้อยครั้งอะไรเงี้ย
แต่ว่าเอา
หลอกหลานดีไหม
จำนวนไว้ก่อน
โอ้โห
free spin เยอะๆไว้ก่อน
เมื่อกี้ติดไวไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหม ไม่ได้แกล้งเลยนะ
โอ้โหสี่สิบแปดสวยสวยอย่าสั่น
น่าจะเป็นประมาณนี้ ก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้
สั่นเฉย สั่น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 สู้ ซาแต่บัสันซียังไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่สี่สิบเห็นปะ
เพลงเพลงอะไรไม่รู้ โอ้โห
โอ้
ดี ทู บี ร้องเพลง ดี ทู บี นี่คือแบบ
คือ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 
โอ้โหเก่าอะเก่ามาก เป็นคนที่แบบรู้เลย
อุ้ยนึกว่าจะ scatter อีกสักรอบนึง
บอกเลยว่าแบบโอ้โหเป็นคนที่ โอ้พระเจ้า
เก้าสิบเจ็ดโอ้โหน้อยมาก เร็ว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 ห้ามเกินสิบนาที
ไม่ติดเหรอ เฮ้ยขอเข้าโบนัสสักทีดิ
เดี๋ยวลุงดุ
ถ้าไม่เข้านี่อายเขานะ ถ้าหลานมาแล้วแบบ
จะได้หมุนต่ออีกหมุนเยอะๆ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 เยอะ
จู่ๆได้เป็นสองพันสามพันนี่อายเขาตาย
โชว์เลย
ขอหน่อย
โชว์เลย
มันต้องแบบ
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเข้านะ
หลักพันกว่าละมันต้องพันหกขึ้นเอาจริง
รอบหน้าถ้าเข้านะ
เอาไงดีวะ
เดี๋ยวหนูจะ
แอบหลานไหม
เลือกอันที่สองแล้วกัน
เอ้ย หลานบอกอะไร
ไม่เข้าละยี่สิบ
หนึ่งร้อยครั้งใช่ป่ะเดี๋ยวเราหมุนสัก
มันไม่ได้โบนัสไง ได้โบนัสน้อยเพราะฉะนั้นเอาใหม่รอบหน้าใหม่
สักอีกสักห้าสิบครั้งอ่ะ มันต้องมีโกงดิคนเรามันต้องโกงได้
อุ้ย
โกงไม่ได้จะเรียก
มาแล้ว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 
สิบสามวิธีหยาดเลยเหรอใช่ป่ะ
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวแอบโกงกันถ้าไม่ขึ้นนะ
อะไรอ่ะก็ครบห้านี่
เดี๋ยวลุงแอบโกงเว้ยแล้วเดี๋ยวลุงบอกหลานว่า
ทำไมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคเนี่ย
เฮ้ย เนี่ย ลุงหมุนไปแค่
ทำไมอ่ะทลายไม่ได้เหรอ
ร้อยครั้ง พอหลานมันทำมาร้อยครั้งอ่ะ
โอ้
หลานก็จะแพ้ลุงไง
โห
อ่ะ เสร็จ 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 เสร็จโจ้อะ
โอ้โหโมโห
ไปไปไป
อืม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ
อือหือ
มา
มันก็ดีอะนะ มันไม่ใช่ไม่ดีมันก็ดีอะนะ
scatter
เฮ้ยแต่ตอนนี้แบบ
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ม bet ด้วย เดี๋ยวลุงแอบเพิ่ม bet
ไม่ขึ้นไม่เข้า
เออ อย่าไปบอกอะไรมันนะ
ไม่อะไรสักอย่าง
ไม่ใช่คอมเมนต์แล้วไปคุยกันไม่เอานะ
นะ
เดี๋ยวลุงแอบโกงก่อน
อืม
อย่าเสียงดังไป โอ้พระเจ้า
เกมนี้มันแบบคูณน้อยนะ
พระเจ้า
ตรงนี้คูณเยอะๆแต่ไม่มีอะไร
ไม่ต้องละมั้ง
มาลุ้นเลย
ไม่ต้องโกงละมั้ง
เออเดี๋ยวรอบหน้าเอาล่าสุดไหม
สามร้อยสามสิบห้า
หมุนแค่ห้าครั้งพอ
โอ้ ยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่เรียกว่าน้อยครับ
เอาแบบวัดกันเลย คูณเท่าไหร่ว่ามา
แล้วคิดดูดิ ตีกันยับอ่ะ เดี๋ยวลุงพูด เดี๋ยวหลานพูดเฮ้ย
นี่ได้เหรอเมื่อกี้ก็มีตัววายตรงกลางไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
วะ
พอแล้ว
แสดงว่าลายน้อยเกมนี้ลายน้อย
พอแล้วจริงเรียกว่าพอครับ ตอนแรกลุงว่าจะโกงใช่ปะตอนนี้ไม่โกงละ
ลายน้อยจริง แต่เข้าใจง่าย
เรียกว่าโอเคแล้ว มาโอเคแล้ว
แต่ลายน้อยติด
มาโอเค มาโอเค ประมาณพันสองได้อยู่
ที่จริงอยากลองพี่จิ๋วนะ
เรียกว่าไม่แพ้หรอก จะหลานจะแบบ
แต่มัน battle ไม่ได้พี่จิ๋วจอใหญ่
นี่เราจะโกงสักสามสิบที
เหตุผลข้อเดียวเลย คือพี่จิ๋วมันจอใหญ่
เอาไงดีวะ
เคย battle กับใครไม่ได้
<laughs> นี่คือจะโกงอย่างเดียวเลย เออ เป็นคนยังไงวะเฮ้ย
อืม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 อื
พระเจ้า
ม
พันสี่ขึ้นน่ะ ไม่ต้องโกงแล้วป่ะ <laughs> กว่าจะจบนี่แบบเดี๋ยวโกง
อืม
เดี๋ยวไม่โกง เดี๋ยวไม่โกง เอาไงวะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
สามครั้ง แต่ไม่เป็นไรหรือเปล่า
บอกจะโกง เอาไงดี
ถ้ามาตรงนี้แสดงว่าลุงก็ไม่ได้แล้ว
ไม่โกงนะ เออ ไอ้ scatter เข้ารอบสุดท้าย
ไม่ได้ไม่ได้
รอบสุดท้าย scatter
ยังไงเราต้องชนะก่อน
โอ้ตื่นเต้นว่ะแป๊บนึง
เราต้อง ปิดโชว์นาที
scatter เข้าจริงด้วย
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไม่ต้องโกงไม่ต้องโกง
เจ็ดนาทีแปดนาที
อย่าไปบอกใครนะว่าลุงโกง
อย่าบอกนะ
เพราะลุงไม่โกง
ไม่ถึงอีกห้าสิบครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เข้าโบนัสแต่โบนัสก็ไม่ได้โอ้โหตายตาย
โอ้ยไม่เข้า <laughs> ไม่ใช่ไม่เข้า ไม่ ไม่ไม่รู้จะพูดยังไง
ตายเลย
เอาว่าดูไปแล้วกัน โอ้ย ก็คือไม่โกง
มา มา
ทุกอย่างเหมือนเดิม
มาแล้ว
ตอนแรกจะโกงแต่ไม่ได้โกงเรียกว่า
โอ้ หกสิบหกคูณสอง อย่างนี้สิคะ
ก็พันสี่ครับ ตอนนี้พันสี่ คูณสามไป โอ้โห โอ้โห คูณสิบแปดไอ้ ไอ้ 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 ไอ้
นิดเดียว
โอ้ยแป๊บนึง ไอ้บ้า
นิดเดียว โอ้ เร็ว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 
นี่คือโชคลาภแห่งคเณศ
สิบห้าเร็วสิบห้าสิบห้าที
ไอ้คูณสิบสองเมื่อกี้เนี่ย โอ
scatter
้
scatter มาเร็ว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 จะสิบนาทีแล้ว
ย อืมคูณสามคูณสามครับ
นี่ค่ะช้าไม่ได้นะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะ เบาๆเบาๆโอ้
อย่าลืมหลุดนะ
ได้คูณสอง
อย่าลืมนะ
นี่ก็ยังเบาๆอยู่ มีอะไรบ้างไหม โอ้ สั่นเฉย
มาค่ะมา โอ้มาชุดนะแก้ไปไม่เห็นมาเอ๊ะเอ๊ะ
สองพันสามอ่ะ ไปไปสองหกสามยี่สิบสี่ก็สามเท่าโอ้สามเท่าโอเคได้สามเท่าก็โอเคนะ
ประมาณห้าสิบวิ
เรียกว่าแจ๋วอยู่โอเคโอเคโอเคสวย
น่าจะพอดี สี่สาม เฮ้ย อุ้ยว่าเข้า scatter
เฮ้ย ไม่ต้องโกงด้วยตอนแรกว่าจะโกง <laughs> ไม่ได้โกง
ไม่รู้ทำให้ลุงผิดยังไงบ้าง
ก็ดีแล้วไม่โกงก็ดีแล้วโอเคเดี๋ยวมาดูกันลุงไม่เห็นเว้ย
ตอนจบต้องมาลุ้นอ่ะโอ้ย
ไอ้ไอ้หลานก็ไม่เห็นเว้ยตอนตัดคลิปอะถึงจะเห็น
ไปแล้ว แบบคะแนนได้น้อยโหสงสัยหนูจะแย่ว่ะ
แม่งมันตรงเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าใครชนะ
สงสัยเจอใหม่ครั้งหน้า
แล้วบอกลุงด้วยนะ เพราะคลิปต่อไปอะใครชนะคนนั้นอะจะได้เอาเกมมาสู้ต่อกับเกมถัดไปเหมือนเดิมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครั้งนี้หนูคงแพ้ลุงแน่เลย เสียใจ สองครั้ง
subscribe ช่องลุงให้ด้วยนะฝากด้วยนะครับผมอย่าลืมว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์น
สี่ครั้งสุดท้าย โอเค เรียบร้อย ผลยังไงไม่รู้ ดูกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนนะ
ดังนั้นใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักมาในไลน์ร่วมกิจกรรมกัน
อย่าลืมนะอยากเล่นเกมนี้ใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักไลน์มาสวัสดีค่ะ
โอเคไปแล้วครับผม สวัสดีครับ